พัทธวคีพวกท่านจะซอกหาผู้หญิงหรือจะซอกหาตนดีกว่าเออเออเออข้าพเจ้าสมควรสแสวงหาตนจะดีกว่าถ้าเส้นนั่นเขาจะแสดงทำให้ฟังผู้มีปัญญาสละตนออกจากความลุ่มหลงความมกมุ่นในกามคุณด้วยเห็นว่าการสแสวงหาความสุขในสวงเวลาอัานน้อยนั้นคือการคล้องเกี่ยว ลุ่มหลงผู้พันเปรียบดังป่าติดเบ็ดยองมีความถูกดินหนอยู่อุปติสะเบิงละครบมวนหรือคือว่าเหตหนาบูดอยู่บ่บมีความรู้สึกเลยเนาะเจ้านี่นะทำตัวเจ้าเองก่อนอุปติสะเบิงนาเจ้าก็บูดขึ้นกันเฮ้ยทั้งคนแสดงและคนเบิงคงอายุบกเกินหนึ่งรอยปี เดี๋ยวก็ตายมืดแล้วเฮาหมัวแต่เบิงกาละเล่นหาความสุขสำรันบบเห็นมีประโยชน์อันใดเด้ออันใดเด้อเฮาหาทางคน้นควยออกจากความรุดความถูกดีกว่าเอาจังซี่บอกเฮาพากันไปบวชเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ดีบอลเนาะบุคคลเมื่อย,ยังยึดมัน่นเพิดเพลินอยู่ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ต้องถูก มันมัดไว้ให้จมอยู่ในกองทุกทั้งมวลเมื่อบรรลุมันโบเพิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงบาปจึงพ้นจากความทุกทั้งปวงสิ่งที่จะลัดตึงใจบุรุษให้ลงไหลมากกว่าสติบมีสิ่งใดที่จะลัดตึงใจสติให้ลงไหลเท่ากับบุรุษแท้จริงแล้วความหักก็เปรียบดังขึ้นพันธนาการ ให้ลุ่มลงยงจะต,ต้องเวียนว่ายตายเกิดและจมอยู่ในความทุกข์ล่ำไปถูกถกต้องแล้วนั้นทะบ่มีความสุขใดเสมอด้วยความสุขด้วยที่หาด้วยตัวเฮานี่เองตราบใดที่มนุษย์ยังแลนหาความสุขจากที่อื่นเฮาจะบ่พบความสุขที่แท้จริงเลยเมื่อเจ้าปล่อยวางมองเบิ่งโลกเป็นความวางเปล่า จิตก็วางปลอดโปรงแจมใสเบิกบานอยู่อย่างนั้นตามธรรมดาแล้วราชสำนักยองบ่มีค่วมเทียงแท้แน่นอนแมนแต่พัสวามีก็บดไดยอะไรน้ำสับสมบัติเลยแมน้นเราไปยุ่นระยตดและประท่างปะชาบดีก็พากันติดตามพระพุทธองค์ออกบวชเมื่อเป็นจังสี่เฮาก็ควร